สวัสดีครับ วันนี้ หน่วยจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ขอนำเสนอ CMMU Share and Learn โดยในสัปดาห์นี้ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการนำศาสตร์การบริหารทีมฟุตบอล มาใช้กับการบริหารองค์กร ซึ่งเป็นไอเดียของคุณรวิศ หาญหาญอุตสาหะ ซี อี โอ ของศรีจันทร์ ซึ่งบทความนี้สรุปจาก Marketeer Online นะครับ ติดตามชมครับ รวิศ หาญอุตสาหะ ซี อี โอ ศรีจันทร์ ได้กล่าวไว้ในงาน ดี เอ เอ ที Day สองพันยี่สิบสอง ใน Session Effective in the Real Business ไว้ว่า คนเป็นผู้นำองค์กรในปัจจุบันนี้เหนื่อยมาก ทำอย่างไรจึงจะเหนื่อยน้อยลง ต้องดีไซน์ทีมที่เข้มแข็งให้ได้ ทีมที่เข้มแข็งไม่ใช่ทีมที่มีแต่คนเก่งๆ แต่เป็นทีมที่ทำงานได้ดีและมีความยืดหยุ่นครับ หัวหน้าทีม ของหัวหน้าทีมของฟุตบอล ในการทำงานก็คือผู้จัดการทีม ซึ่งเปรียบเสมือน ซี อี โอ ขององค์กร ที่ส่วนใหญ่จะเตะฟุตบอลไม่เก่ง หรือเคยเตะเก่ง แต่อายุมากขึ้นผ่านตัวมาเป็นผู้จัดการทีม ถ้าให้ผู้จัดการทีมมาเตะฟุตบอล ก็ไม่สามารถสู้นักเตะในสนามได้สักคน แม้ผู้จัดการฟุตบอลจะเตะบอลไม่เก่ง แต่สามารถควบคุมคน ควบคุมทีมได้ เพราะผู้จัดการทีมไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเก่ง และไม่ควรทำทุกอย่างเก่งด้วย และควรจ้างคนที่เก่งกว่าทำงานให้ เช่น จ้าง ซี เอ็ม โอ ที่เก่งกว่าเรื่อง Finance จ้าง ซี ที โอ ที่เก่งกว่าเรื่องเทคโนโลยี เป็นต้น การเล่นฟุตบอลกับการบริหารองค์กรเหมือนกันคือเป้าหมายองค์กรต้องชัดเจน หน้าที่ของ ซี อี โอ คือทำอย่างไรให้พนักงานมองเห็นภาพเดียวกันทั้งหมด เพราะความท้าทายที่หลายองค์กรกำลังเผชิญก็คือ เมื่อ เมื่อจบการประชุมและหากคุยกับพนักงานเป็นราย เป็นรายบุคคลส่วนตัว ว่าการประชุมที่ผ่านมาได้ผลประชุมอะไรบ้าง พนักงานจำนวนมากจะตอบคนละทิศคนละทาง เพราะต่างคนต่างมีสิ่งที่ต้องทำของตัวเอง และคิดว่าเรื่องนี้ต้องทำแบบนี้ เช่น บัญชีจะมองเพียงเรื่องความถูกต้องของเอกสาร เพราะกลัวฝ่ายตรวจสอบเล่นงาน เซลล์ฝ่ายขายมองว่าต้องทำยอดให้ถึงเอกสารปล่อยไปก่อน คนจากฝ่ายจัดซื้อก็มี framework คิดอีกอย่าง การ align goals ให้ประสบความสำเร็จจึงไม่ใช่เรื่องง่าย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในสนามฟุตบอล กองหน้าควรเป็นกองหน้า ไม่ควรเอาผู้รักษาประตูมาเป็นกองหน้า การทำงานในแต่ละองค์กร ผู้นำควรวาง ควรวางคนที่เหมาะกับตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง ซึ่งถ้าวางตำแหน่งผิด position ผิด ทีมก็จะไม่มีประสิทธิภาพ หรือแป๊กได้เลย แนวทางที่คุณรวิศ แนะนำ เอ่อ สาม stage ใน สิบ เรื่องที่ผู้นำองค์กรควรสร้าง ให้เกิดขึ้นในองค์กร ประกอบด้วยอะไรบ้าง สาม stage ที่ว่าก็คือ หนึ่ง Satisfy Employee Engagement Employee และ Inspire Employee Satisfy Employee Stage พนักงานมีความพึงพอใจพอสมควรในการทำงานที่องค์กร ซึ่งเป็น stage ที่ควรทำให้ได้ โดยประกอบด้วย หนึ่ง มีพื้นที่ปลอดภัยในการในการทำงาน ความปลอดภัยทางด้านจิตใจ สามารถพูดเรื่องที่อยู่ในใจได้ เช่น มีคนนี้ลำเอียงมาก ทำไมต้องมี double standard คุณรวิศมองว่าความปลอดภัยทางด้านจิตใจเป็นสิ่งสำคัญ และมีวิธีสร้างความปลอดภัยทางด้านจิตใจได้หลายรูปแบบ แต่ที่ดีที่สุดคือหัวหน้าทีมหาช่วงเวลาที่พนักงานผ่อนคลาย เช่น ชวนทีมไปกินข้าว กินกาแฟ เพื่อให้พนักงานกล้าพูดความในใจ หรืออีกวิธีหนึ่งคือส่งสายลับเข้าไปสอดส่อง เครื่องมือต้องพร้อม สาม ไม่ไม่ทำงานเหมือนระบบราชการ เช่น ซื้อปากกาหนึ่งด้ามต้องมีคนเซ็นอนุมัติสี่คนเป็นต้น ได้รับผลตอบแทนที่ดีสี่ และไม่ใช่ผลตอบแทนเรื่องเงินอย่างเดียว แต่รวมถึงการเคารพในการเป็นคนของผู้อื่น เช่น เมื่อทำงานดีมีการชมต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน อันนี้ก็จะเป็นสี่ปัจจัยหลักในกลุ่มที่ อยู่ใน Satisfy Employee คือทำให้พนักงานมีความพึงพอใจครับ กลุ่มที่สองก็คือ Engagement Employee Stage Engagement Employee ซึ่งสามารถทำถึง stage นี้ได้ ถือเป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าทำได้ครับ มีมีสี่ประเด็นที่ที่ที่สนใจด้วยกันนะครับ หนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของทีม คุณรวิศคุณรวิศบอกว่าเมื่อถามถึงเหตุผลการลาออกของพนักงาน ส่วนใหญ่จะตอบว่าเพราะหัวหน้า หรือทีมเพื่อร่วมงาน และการอยู่กับองค์กรก็เช่นกัน อยู่เพราะหัวหน้าและทีมเพื่อร่วมงานดี ไม่ค่อยมีใครตอบว่าเพราะงานเท่าไหร่ หก มีอิสระในการทำ มีอิสระในเรื่องที่จะทำ คุณรวิศยกตัวอย่างความสำเร็จของซิกเว่ เบรเก้ ซี อี โอ เทเลนอร์ ในการบริหารองค์กรว่าต้องทำแบบแน่น หลวม แน่น คำว่าแน่นในความหมาย คำว่าแน่นในความหมายแรกคือเป้าหมายองค์กรต้องตรงกัน หลวมคือวิธีการ อย่าไปอย่าไปบังคับวิธีการ แต่ให้คิดตัวเองว่าจะทำอย่างไร แน่นสุดท้ายคือการวัดผล ข้อเจ็ด มีพื้นที่ในการเรียนรู้และเติบโต ให้รู้สึกว่าทำงานที่องค์กรนี้และมีการพัฒนาตัวเองเก่งขึ้นในทุกๆปี แปด ธุรกิจที่มี impact ธุรกิจที่มี impact กับใครสักคน เช่นธุรกิจเอเจนซี่โฆษณา มี impact กับลูกค้าที่ช่วยขายที่ลูกค้าที่ช่วยให้ขายของได้ดีขึ้น Inspire Employee State Inspire Employee เป็นการพัฒนาองค์กรที่ถึงขีดสุดประกอบไปด้วย Mission องค์กร ฟังและฮึกเหิม เช่นฮึกเหิม เช่น Mission Google ก็คือ Organize the world information and make it universally accessible and useful และ สิบ ผู้นำองค์กรมี Inspire ทีมงานได้ และพนักงานจะทำงานเพื่อองค์กร ทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากในการเตรียมทีมรองรับการเปลี่ยนแปลงที่สุดโหด ถ้าผู้นำองค์กรทำได้จะสามารถพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เพราะอย่างน้อยพนักงานมีพลังในการช่วยขับเคลื่อน องค์กรให้เดินหน้าต่อไปได้ ทั้งหมดนี้ก็คือสาระสำคัญของบทความนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ซี เอ็ม ยู Knowledge Management Video ทั้ง ซี เอ็ม ยู Knowledge Brief และ ซี เอ็ม ยู Share and Learn ในลักษณะนี้นะครับ ขอได้โปรดติดตามผลงานของเราได้ตามช่องทางต่างๆที่ท่านติดตามอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ YouTube หรือว่า เอ่อ Facebook ของเรานะครับ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ